แดงเฮาแวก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 มาเบิ่งซื้อ งูทุกคนเลยตายเลยละ นะ
ง่ายแบบเนาะ
เออ
งูตัวตาเฮาเห็นนะเคาะไก่นะบ่นะ
เออ
เอฟซีมากินงูน้ำเด้อ นี่ แม่จะ
<laughs> วันนี้เอ็ดได้เลิกกินปิงบ่
ปี
โอ้ยนั่นแหละคือท่าอยู่เถงมีท่าอะไรนะ กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ วันนี้ล่ะเฮามา หน้าทุกคนนี่มาหน้าแหละพอเฮาเอ็ดแฮวไว้ประมาณสิบปลายด่างเพิ่นว่านี่ให้ขึ้นมายาม เฮาก็มากับสาวมีไส้เด้สบายดีดู
สบายดี
มา แล้วก็บักแดงเด้อะไรอีแดง มานํกัน สามพระองค์นะวันนี้นะ พอดีว่าไปยามเบิ่งแฮวทุกคนเลยเฮาก็ยังบ่ฮู้จักนะเพิ่นแนะนำมาว่าอยู่ทหารอยู่ทหาร แล้วเฮาก็ เคยคุ้นเคยกับป้าตัวนี้เฮาก็เลยสีขึ้นมายามให้เพิ่นนะบางยันมันทื่อพี่เลยแล้วก็มันยันมันเน่าทุกคนเลย เพิ่นเอ็ดไว้ลายมือละ ไปเดี๋ยวเฮาไปลุ้นนำกันนะ เอาละบ่ ไป ลุยได้ อึบ
ไปทางนอกมันนี่
เบิ่งหวานหาบ่ก่อนละ
ไป
เอาสิ คือเฮาก็ยังบ่รู้จักแหวทุกคนเลย ยังบ่เคยมายามจักเทื่อนะเพิ่นบ่ท่อนกับบ่ไล่นะรู้จักอยู่เพิ่นมาเอ็ดน้ำพอค่อย เป็นแหวแฟดนะแหวแฟดยาวๆ เพิ่นเคยเอ็ดนะมันเคยถือแล่นนะเพิ่นเลยมาหาเอ็ดไว้ เดี๋ยวรอหาเบิ่งก่อน โอ้นั่นนั่นเห็นละโอ้แหวเฟดนะเห็นละ นี่คนนี้ มันเจอแหวแล้วนะ หัวเพิ่นเอ็ดไว้จากด่างได้ยินแต่ว่าสิบปลายจักปลายเท่าใด เออ เฮาก็บ่ได้มาแฟดนะเพิ่นเฮาไปป่านะ เพิ่นมาแฟดกับปอไล่ ปอท่อนนี่ทุกคนเลย แฟดยาวเด้
ไปเนี่ย
นะ อันนี้นี่มันทันได้ถือทุกคนเลย เดี๋ยวสิเลาะยามจุดชุดพุ่นเลยนะเพิ่นบ่ได้ยามมัน ในสองมือแล้วมาเพิ่นเบาะนะ เพิ่นบ่ได้มากับเขาบ่ได้มานะบ่มีผู้มา ผู้เริ่มมาก็เพิ่นมายาม หลังนี้ก็บ่ถือทุกคนเลย นะ โอ้อีแดงก็เต้นไปก่อนเลยมันถือนำมาแดงของจักแล้วเลยทุกคน เบิ่งโมงมันตกแล้วทางนี้มั้งเป็น ถือปะไปต่อ ยุ่งหลายดิ โอ้ จังนั้นบักแดงถือเด้ มันไปก่อนครับ
มันเห็น มันเห็นมันเห่าได้
นี่นี่นี่ ไป
นะ หลังนี้ก็ยังบ่ได้เธอนะ
ถือบ่
บ่ทุนะ บ่ได้ทุ
ป๋อหลังนี้ตึกโมงใหญ่ทุกคน เด็ มักง่ายเลยทุกคน คันมันนี่ไม้ขันจ้องมันล่ำทุกคนเลยเพราะว่ามันเคยถือแล่นแถวนี้นะ เพิ่นก็เลยเอ็ดคันใหญ่ๆเนี่ย ไปไปต่อทุกคนอย่ามาห้าหกหลังเลยทุกคนเลยยังบ่มีวีแววนะ สงสัยบ่มานเลย สามีไส้มีมานกับมีจักเนาะ
ทำใส่บ่มานะ
ถือบ่
หลังนี้ก็บ่ซื้อ นะบ่ซื้อซ้ำ
หลังนี้ก็ก้งขนงอยู่ทุกคนเลย ฮะนะ โอ้ยโมงตกแล้วตอนนี้นะสิแปลงโมงมันก็ได้ปะ ฮะหมาเห่าอีกแล้วหมาเห่าหมาเห่า
มาเอาเหรอ
หมาเห่า หมาเห่าจักมันเห่าเพิ่มไปเบิ่งดู ตอนนี้หมาเห่าทุกคนเลย นะมันหลันละแหวนะแหวหลันเลยล่ะเบิ่งดูนะมันถือหนูวะ
งู
ฮะ
งู
งูเพิ่นจะพาไปเคอได้ใช่ป่ะเบิ่งก่อน งูพี่โล
จัก มา
โอ้บักแดงเห่าแงกแงกแงกสิ ปองูทุกคนเลยถืองูนะ นะอีล่างูกันเต่า
งูมันตาย
งูตัวเฮาคอไก่เฮาเด้
เออ
เอานะ
งูมันตายนะบ้า
มันตายแล้วเว้ยนะ ตายแล้วบักแดงอีแดง โอ้ เห็นอีแดงเห่าแวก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 มาเบิ่งซื้อ งูทุกคนเลยตายเลยละ นะ
ง่ายแบบเนาะ
เออ
จักมันคือ
โอ้หมานทุกคนหมานงูนะ นี่ เสียงมาเห่าแวกแวกแวกมาเบิ่งสิแม่นงูนะ มันตายละ เฮ้ย
ยังอ่ะ
มาเบิ่งดูสามไม่ใช่มาเบิ่งดูนะ งูแบบเป็นเฮาเห็นกับเวลาได้คอไก่ดิ
อืม
โอ้ยุงกินแก้มแล้วนะ ตอมมันเลยเด้อ อืม โอ้ โอ้ หมานี่ก็น่าจะเอ็ดน้ำงูทุกคนในบ้านมัน อันนั้นมันคงเห็นงูก็เห่าแล้วนะ นี่มีญาติเลยมีญาติงูญาติเพนเลย เบ้อเบ้อพอพอเอาก่อน
เอาก่อน
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เอาก่อน
นี่ <laughs> ตกแล้ว
เอาก่อน อุ้มออกก็ได้ ได้ละ เอาไปเลยไปเลย
งูกันเต่าทุกคนเลยเด้ คือ ห่านห่านห่าน
งูดูแต่เฮาเห็นนะเคาะไก่นะเว้ยนะ
เอองูดูข้อไก่เฮาข้อไก่เฮาดิ
อืม เฮากินไก่นะ
เอองูเฮากินไก่เฮานะ งูนั้นแล้ว
เออ คือแหวนี่นะ
อืม
อืม คือแหวนู้
เดี๋ยวไป ไปต่อทุกคนในกลางแล้วสิเลอมีธงบ่
ไม่นะ
มีธงยางบ่
บ่ไม่
มีถือเอา ไปทุกคนเลย
น่ะ สะดงนี่
ไปต่อนะวันนี้
อาสะดง
ไปเด้ไปต่อได้บันนี้นะเฮวหากันได้หกเจ็ดหลางนะถืองูตัวหนึ่งเดี๋ยวสิไปต่อไปเบิ่งอีกข้างหน้านะ ว่ามันสิบานยัง ลุยสามไส้
เพชรดูเซอร์อันนั้นนะ
เจอคอยลงเด้อเย็บน้ำเลยปะปะ ได้ปะ
บักแดงมันคือยานแท้
มันคือขึ้นงูเลย
เชื่อกันงู
โอ้แหวนี่หืนฟานไอ้ทุกคนเลย
คุณพ่อบุญเอ๊ะเฮียนะ
อืม เอาได้ปะ
มันจะจับ
ถูได้ปะ เฮ้ย เป็นหองทุกคนเลยอ้าวทั้งมาทั้งคนซ้ำกันแล้ววันนี้ไป ขึ้นอึ๊บ ว่ามีเยอะมากนั่นไปมีผู้อยู่มีมีมีอยู่ผู้เดียวทุกคนเลย ก็เลยมาน้ำ เปิ้นมาน้ำ
เอานะ
อืม โอ้ไปคืนห้านห้านห้านไปโอ้ยบักอันนี้ ไปเย็บโมงมันหลันใช่ไหมไปละขึ้นไปต่อผู้เอานะ หลังนี้ไปทุกคนเลย ไปทางนี้ถือนะ
ยังบุทุซ้ำหลัง
ไปละขึ้น หมดแล้วปะ ถึงล่าง
น่าอย่างนะ
ไปนำไปให้มันสุด
มันพูดพูดจังว่าลงมานะ
อืม สุดแล้วก็ไป ไปโค้ไว้ โอ้ทุกคนเลยไม้เปื่อยง่ายแถวนี้นะ แถวทงเงินแถวผู้แถวทางหน้านี่นะมันเออ มันจะเป็นผู้ใหญ่ทุกคนเลย ผู้ใหญ่คือกันกับอยู่ป่าเลยนะกว้างอยู่ มีไม้ใหญ่มีไม้เพื่อหลายอันหลายแนวมันก็เฮ็ดเฮอแลนนี่มี เออนะสุดขานี่นะ เฮียกะ รางนี้เป็นรางสุดท้ายทุกคนเลย สรุปได้ไปเลย
ในงู
ได้งู จกมาเฮอเบิ้งด้วยจกมาเฮอ เอฟ ซี พ่อเบิ้งด้วยนะ เห็นปะ โอ้ ทุกคนเลย สามีใช่เพิ่นบริยานงูได้เพิ่นกินแล้วได้ออแอได้ <laughs> โน ออแอนะสามีใช่ได้ทุกคนเลย สามีใช่บ่ได้เคยย่านงูได้โอ้
คนกู
ยังเบิ่งดูนะ
หนาวตก้
โอ โซน เอฟ ซี มากินงูนั่นไหม
เอฟซีมากินงูน้ำเด้อนี่ ไหนจะ
<laughs> วันนี้เอ็ดได้เลิกกินปิ้งบ่
เออปิ้ง
สามีใช่เพิ่นจะปิ้งงู ไปทุกคนเลยวันนี้เฮาสิไปปิ้งแห้งๆไว้ก่อนทุกคนเลยยามมันหนาวนะเพราะว่าเฮาก็สิเลาะหาเบิ่งลูไม้ลูมันเด้จังเลาะมือทุกคนเลย ไปหาดังไฟปิ้งไว้ก่อนยามมันหนาวนะเพื่อสิ
ปิ้งไว้แล้วก็เมื่อ
เมื่อเฮินพอเพิ่นกินต้มกินนะ ไปละ ไปต่อ
เอาเอาเขาก็
เอาไว้บ่
เอาให้
มาตีถุงมา เออใส่ถุงสามีไส้นี่แหละใส่มัน
ตัวใหญ่เติบเนาะ
ไป
ได้ได้ได้
เต็มถุงแล้วบัดนี้
เอาไป
ไปแดงไป
ไปไป
หอนนี่ไป
ครับ เราไปงู มันงูแล้วอ่ะ อ่ะ อ่ะเตอร์
ปัดยุ่งให้สามีไส้ทุกคนเลย ยุ่งหุ้มเพิ่นลาย ปัดป้ายป้ายยุ่งให้เพิ่น วานบ่เยอะมานะผัดบ่มีผู้อยู่นำนะ มาสองคนเพิ่นก็เลยย้านเฮาก็ จำเป็นได้เอามานะว่ามายามจักหน่อย ฮอดแล้วเฮ้ย
ว้าว
ฮอดดาละ
มาละ
หมื่นเด้อมาพี่มาพี่ ประลาดเด้อ
อยู่
หอดแกงแล้วทุกคนเลย
หาแก้ว
สิพาสาวมีไส้ไปหา เฮ็ดโดนมันอันนั้นผู้
น้าป่า
มัน ป่าบ่ปะไปพูดละ ต้องดอนโฮมผู้ปะมันแดดนี่
หัวน้อง
พาสาวมีไส้ลุยเลย ลงน้ำลงในเลยมันยังเย็นอยู่แล้วเนาะ
เย็นเด้
เย็นบ่ นี่
เรา
หืม
ปิ้งแล้วแล้ว มือปะ
อืม เบิ้งอยู่นี่แล้วเบิ้งบ่ปัดนี่ไปเกิบปะให้มันแห้งเลย
แห้งเอามือปะ
อืม
บ่มีงูเลย
อันนี้แหละ
งูเลยปะ
โอ้ ปลาแหละ อืมเมยบ่
ไม่
<laughs> ว้าได้เยอะน้ำที่มีน้ำกินได้
อืมบ่เยอะน้ำ
มันได้กินนี้เลย
ไม่เยอะ
เยอะบ่ เดี๋ยวสิดาหาดังฟืนดังไฟเอ็ดโคงูไว้ก่อนทุกคนโคงูแล้วแล้วก็ หา หน่อไม้ทุกคนหาเลาะหน่อไม้ขึ้นตามห้วยนี่แล้วก็มือเลยนะ ใกล้สีคำๆแล้วตอนนี้ก็เฮากินข้าวง่ายแล้วมาทุกคนเลย มายามเบิ่งแฮวนะ อืม
รอรอเล่นน้ำมันจะแตกนะคะ มือเลยวะ
อืม ไฟก็ติดแล้วทุกคนเลยสิมาจี้งูก่อนบัดนี้
เบางูบ่ได้ลอกเก็ดเลยกับมือบ่
อืม ปิ้งก่อน
ปิ้งแล้วก็มือ
อืม
แล้วอันนี้ก็ทิ่มฝาทิ่มที่เลยว่าอัน
อืมปัดยุ่ง
เมื่อปัดยุ่งคุณนะ
อืมปัดยุ่งหนทาง
เจ็บมาก
เรียบร้อยนะจี้แล้วล่ะเดี๋ยวเฮาสีไปฟักเป็นท้อนเป็นท้อนนะ บางที่เฮาก็เอามือเป็นท้อนเป็นท้อนนะทุกคนบดย่านบไดปิ้งเพราะว่ามันนะ มันขำแล้วนะ ยันมือบ่ทันนะมันไกล กว่าสิลงฮอดนี่ก็ เสาเอาเสาทอดได้ ไปเลย เห็นเธอจะนอนแล้วสาวมีไส้ก็จะนอนเลยทุกคนเลย นี่นอนเว้นบ่ โอ้ยนั่นแหละคือท่าจะเถงมีท่าอะไรนะ โอ้ ทุกคนเลย ตัดเป็นทอนเรียบร้อยนะ พอดีสามีไส้จะนอนบ่ ฮะ
อืม
จะนอน เงาอยู่ชูบชูบอยู่ เอ้เฮากับมิได้ปิ้งซ้ำทุกคนเลยแต่ซื้อเป็นถุงมันนี่มือดีกว่านะบางที่ซีนมันอาจจะแซ่บกว่าปิ้งอย่างมือต้มนะ เฮากับบไดี ปิ้งบไดีต้มให้เบิ่งแล้วมันเนี้ย สิมืออันนี้ก่อนเอาเสื้อถุงยางมือขึ้นพูดแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวซีนใส่ถุงยางก็ทุกคนเลย
ทุกอย่างนี้บ่เอาติ
อ๋อซ้อนใส่กันนี้แหละ เฮ้ ได้ ถุงยางแคบหนึ่งทุกคนเลย มายามแหวกับสามีไส้โอ้มันให้จะเจอ ว่าคือจะได้แล่นผู้แรกทุกคนเลยมันมีทื่อนะปรับมันปรับห้ามันมีทื่อแล่น ไปทุกคนเลย
ต่อไปเลยอ่ะ
วันนี้ก็สิได้เลาะมือและป้าสิทงเบ้าฮะป้าและ
ต่อไปนะ
ไปเสียวเฮา
นี่เลย
เฮาก็เอ็ดโคงูแล้วก็ เฮาก็สิได้มือเลยนะวันนี้ก็ไป ทำใส่ย่าง แหวเฮาก็อยู่เทิงนี้ทุกคน มือหน้ามือในมายามไหม ไป
เนี่ยมันได้นะ
เออมีได้กับมือยังได้ดิ
ในงูนู้นมันนี่นู้
โย
ตัวใหญ่จ้ะ
มานงูไป
มามาแบบ เห็นแล้วเขาว่าตายแล้วเนาะ
โย
ปิ้ง
ปิ้งแหละเอาแอ้กว่า
นี่แล้วเขาปักปักหนูต่อยเสื้อถุงยางก็หมดแล้วเนาะ
มือต้มแหละ
หนูต้มอยู่บ้านก็ได้เนาะ
อืม
ตอนนี้ต้มอยู่หน้าเนาะ
โย
อีแม่อีแม่เอาเอาอันนาเฮาแล้วหมู
เอาพี่ลูก
เอาหมู เอาหมูเฮา
เอาเฮาไอ้ฝืนนะ
จักอันนี้เอาเฮา เขาบอกไปเฮาเอาเฮา มันจะเอาเฮา
เอาโอเคทุกคนเลย และคลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเลยมาหายามแฮวยามมันกับดักพอเอ็ดไว้ให้ พอเอ็ดไว้ให้ยามกับบ่ทอนบ่ไล่เพิ่นมาเอ็ดสามคน แล้วในมือเดียวเพิ่นว่ามาเอ็ดนี่ก็ไป และคลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพบพอได้ไหมคือเก้าทุกคนเลย
เอาเลย
หลบเด้อเอา
กลับเลย
นี่นี่ดึงเอา โอเค
ไปละ ไปเลย
จึกจัก
ไปไป เดินทางต่อมัน